สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อ่ะคลิปนี้ก็เป็น อ่ายังอยู่ที่วงเวียนพระครูประกรรมอยู่นะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์อ่ะที่ไม่คาดคิดนะคะเมื่อกี้นะคะ อ่าแม่ควานก็วิ่งอุตลุดนะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นเหตุการณ์แต่ว่าขอวิ่งก่อนนะคะเพราะว่า ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้วิ่งไปบังอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่อันนี้ก็เมื่อกี้ก็เส้นพระครูประกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมงานช้างของเรานี่ก็คือ ยังอยู่นิ่งนะคะเมื่อกี้เหตุการณ์อ่าทางอื่นนี่วิ่งแตะ
เราจีบเมื่อกี้เนาะ
ตื่นเลย มือกล้อง ลูกมือกล้องจะเข้ารัวเลย อ่าลุงสมหวังของเรากำลังมานะคะ นี่ค่ะหนุ่มๆของเราก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะเมื่อกี้ ยังอยู่ยังยืนอยู่ตรงตรงตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ช้างน่าจะทยอยบางเชือกอาจทยอยกลับแล้วเนาะมีกลับไหมลุง มีช้างกลับไปไหม มี บางเชือกก็ทยอยออกไปแล้วนะคะเพราะว่าเนาะ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ อืม นี่ค่ะ บางเชือกก็ยังอยู่รอบนอกนะ โอ้กระเซาะครับ รุ่งที่ดอกยองเหรอ มาก็ดูหลังจากที่เส้นไหว้พระครูประกรรมเสร็จแล้วจะมีพิธีการอะไรอีกนะคะ ต้องรอติดตามนะคะ โอ้ หญ้าตรงนี้นะคะแต่ละเชือก กินไม่มีเหลือเลยนะคะดู โอ้เพราะว่ามีแต่หนุ่มๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการพิธีการอ่าบันทึก ถ่ายภาพนะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้นะคะ บรรดาหมอช้างแล้วก็สาวชาวกวยนะคะ ค่ะเก็บภาพ อ่าแล้วก็จะให้ช้างมายืนถ่ายภาพด้วยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นน้อง น้องบ่อพลอยนะคะน้องบ่อพลอย ประกบข้างถ่ายภาพด้วย เออเมียเพิ่นจนเมียเพิ่นเป็นลมเลย อ่า เก็บภาพนะคะเก็บภาพ อืม อืมภาพสวยๆน่ารักนะคะนี่น้องบ่อพลอยนะคะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก็ช้างก็จะเริ่มขบวน ย้ายขบวนไปอยู่ที่หลังลานแสดงนะคะหลังลานแสดง ก็ทยอยไปนะคะ ไล่ได้ ไปกันไล่เลยไล่คนนอนไล่กันนะ อ่ะเริ่มเริ่ม เริ่มช้างก็เริ่มขยับตัวไปที่หลังการลานแสดงนะคะ โอ้ตอนนี้ทีมงานอื่นยังไม่กล้าขยับตัวนะคะทีมงานหนุ่มเสก ออกก่อนเพื่อนนะคะนุ่น พี่ขวัญนะคะพี่ขวัญไปแล้ว ก็มาหาทองคำนะคะก็พลายหนุ่มเสก นะเราจะออกไปตรงไหนดีทีนี้ ฮะ
ฮะ
เราจะออกไปตรงไหน
เรา เราไม่มีทางออกนะคะ
เราไม่มีทางออกนะคะยังไม่กล้าออกนะคะยังสั่นๆอยู่เลยนี่
ตกใจอยู่ค่ะ
ยังตกใจอยู่นะคะกับเหตุการณ์เมื่อกี้นี้นะคะ
พ่อใหญ่ เดินแต่ห้าขาเลยค่ะ ช่วงนี้พ่อใหญ่ก็จะ
อ่ะเดี๋ยวเราตามไปที่ดูดูหลังลานแสดงช้างกันเลยนะคะ
สมบูรณ์นะคะ ตรงนี้
ช้างก็ทยอยมาอยู่ด้านหลัง ลานแสดงแล้วนะคะ ตรงนี้คือลานแสดงของ อ่าสวนสัตว์ของเรานะคะด้านนี้ลานแสดง ช้างก็เริ่มทยอยเข้ามานะคะนู่น ทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนทีมงานของเรามาก่อนกลุ่มกลุ่มแรกเลยนะคะนู่น อันนี้ก็คือไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะคะ กลัวนะคะกลัวไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้ เพื่อความปลอดภัยนะคะเราก็ดูห่างๆแล้วกันนะคะดูห่างๆ
ในทับทิมเท่าไหร่เนาะ
อ๋อ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นู่น อ่าทองเงินทองเงินกับ อ่าออมสินนะคะ นี่ทองเงินลูกพี่เก่าบัวบานกับพลายออมสิน โอ้ เสียงโอ้ทางนี้เดินกัน เดินกันมาเป็นแถวเลยนะคะดูสวยงามมากเลย เนาะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีเหตุการณ์ อ่า แบบนี้ก็คงจะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากเลยนะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะคะก็ปลอดภัยนะคะ คนที่บาดเจ็บก็ไม่เป็นไรนะคะ ช้างก็ยังยังยังอยู่เยอะอยู่นะคะ นี่เดินเข้ามาทั้งสองฝั่งนะคะนู่นก็กระจายกัน กระจายกันอยู่นะคะ ช้างที่อยู่กลุ่มด้านหน้านี้ก็จะเป็นอ่าทีมงานหนุ่มเสกนะคะส่วนมากนะคะ อยู่ด้านหน้าตรงนี้ อ่าแม่ควานก็ยังรู้สึกหัวใจสั่นๆมือสั่นๆอยู่นะคะ
เห็นบ่
บ่เห็นหนีก่อน
โอ้ยฉันอยู่ในอันวงการเลย
เหรอเออ
แมน
ว่า
แน่
เห็นแต่ว่าสร้างนี่เขาก็
บ่ฉันอยู่พุ่นเนาะกระสังกระสังอยู่ต้นไม้นั่นฉันอยู่ต้นไม้นี่เนาะป้า
ออกเลยหนีเลย ว่ามันอยู่ข้างนอกดิ
แม่นก็อยู่บนฉันเลย
เยอะ บ่เฮ็ดอยู่ข้างนอกบ่ได้เฮ็ดอยู่หมองวงเวียน
วงเวียนอยู่ในวงเวียนแต่ว่าอยู่สิข้างพุ่นแม่นบัวบานกะเลนไผกะเลนแต่ว่ากะละมังมันตื่นกะละมังเขาบอกว่านี่
แต่แต่รอบนอก เออ อืม
ก่อนเขาบ่เคยเห็นกะละมัง เลยยาบ่มาสั่งเลย
อย่าก็ให้รับหญ้ารับหญ้าแล้วก็ไปยืนกินเป็นแบบ
แม่นแม่นแม่น
อ่าอยู่คนคนละกระจัดกระจายอยู่นะกระจัดกระจายอยู่
จ้าสั่งบ่เห็น
เดี๋ยวซูมให้ดูหนุ่มๆของเรานะคะไปใกล้ไม่ได้นะคะ กลัวอยู่ <laughs> เออ
ก็ตื่นเต้นไหม
อันนี้ก็ให้ชมภาพบรรยากาศแล้วกันนะคะอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ หนุ่มๆของเรา อ่านิ่งที่สุดนะคะบรรดาหนุ่มของเรา อืม ตรงนี้นะคะให้ดูช้างนะคะ อ่าช้างก็ทยอยมารับหญ้านะคะพอมารับหญ้าเสร็จก็กระจายกันอยู่นะกระจายกันอยู่รอบนอกนะคะ เดี๋ยวอาจจะถ่ายตรงนี้เสร็จก็น่าจะเสร็จวันนี้นะคะ ต้องรอดูว่ามีภารกิจอะไรอีกนะคะ อ๋อ โอ้ด้านหน้านี้มีแต่ช้าง พลายนะคะรูปโลโลนะคะแต่ละเชือก นี้ บางเชือกก็รู้จักชื่อไม่รู้จักชื่อบ้างนะคะ เยอะมาก อืม โอ้เอายายหน่อยเป็นหน่วยกล้าตายวะ <laughs> จะไม่ยานในนั้นนะ อันนี้ปลอดภัยได้นะคะเพราะว่าด้านหน้านี้จะเป็นทีมงานของเราสัดส่วนเยอะนะคะ ถ้าไปทีมงานอื่นนะคะ มีสันๆนะคะ รถบอก ถ่ายคลิป จานยองของเราเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะคะตอนนี้อาการลิงจะออกอีกหรือเปล่านะคะ คันๆยิกๆ ให้ชมบรรยากาศรอบนอกนะคะตอนนี้โอ้โหสวยงามนะคะ เราก็ถ่ายคลิปให้รับชมย้อนหลังนะคะ
พี่อุ่นครับเราจะอยู่แต่ละจุดครับผมควานช้างนะเจ้าหน้าที่เรารู้อยู่ครับ
ว่าบางเชือกก็เริ่มทยอยมานะคะนู่นอยู่รอบนอกนะคะ ว่าอาควานช้างน่าจะรู้นิสัยของช้างตัวเองนะคะว่านิสัยเป็นยังไงถ้ามีนิสัยแบบก้าวร้าวก็จะอยู่ออกห่างๆเพื่อน
แบบไหนก็แจ้งมาได้ครับ
ช้างไหนที่นิสัย แบบว่าดีเนี่ยก็อยู่เรียงแบบนี้ได้นะคะ อย่างของทีมงานของเราก็อยู่ด้วยกันได้นะคะไม่มีช้างแบบว่าก้าวร้าวนะคะ อืมเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังแล้วกันนะคะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ